สำหรับข้อนี้แหละครับที่ทำให้ผมยังไม่ค่อยมั่นใจนะครับว่าถ้าเราไม่ได้ตรวจสอบนะครับใส่เข้าไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นจะเกิดการลัดวงจรหรือไม่หรือหลอดไฟแค่ไม่ติดเท่านั้นเองเบรกเกอร์จะตัดการทำงานได้ทันหรือไม่นะครับโอเคนี่ก็เปิดสวิตช์เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากท่านผู้ชมเกี่ยวกับ การเลือกใช้หลอดไฟนะครับซึ่งตรงนี้เป็นหลอดไฟ LED เป็นหลอดชนิด T8 นะครับก็คือออกแบบมาเป็นหลอดรุ่นใหม่ นี่ ถ้าเป็นหลอดรุ่นเก่าก็คือเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์ซึ่งมีบัลลาสต์และสตาร์เตอร์แต่หลอดปัจจุบันนี้มันเป็นหลอด LED แล้วนะครับนี่ลักษณะก็จะเป็นเหมือนหลอดฟลูออเรสเซนต์ทุกอย่างนะครับแต่ว่าด้านในจะเป็นหลอด LED ไม่ต้องใช้บัลลาสต์และสตาร์เตอร์นั่นเอง ในการต่อใช้งานเนี่ยง่ายมากครับแต่ว่าปัญหาที่ผมได้แนะนำไปหลายๆคลิปก็คือว่าหลอดไฟ LED หลอด T8 ตรงนี้นะครับมันจะมีอยู่2แบบก็คือว่าเป็นหลอดรุ่นไฟเข้าทางเดียวและไฟเข้า2ทางซึ่งหลอดทั้ง2รุ่นทั้ง2แบบนะครับไม่สามารถนำไปสลับหรือว่านำไป ใช้งานเสียบแทนกันได้นะครับเพราะว่ามันจะเกิดการลัดวงจรหรือเกิดการช็อตนั่นเองถ้าซื้อผิดรุ่นไปเปลี่ยนนะเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกซื้อหลอดไฟท่านผู้ชมจะต้อง ดูชนิดของหลอดไฟด้วยนะครับว่ามันเป็นหลอดไฟเข้าทางเดียวหรือว่าไฟเข้า2ทางนั่นเองและวันก่อนนะครับผมมีโอกาสได้ไปเดินห้างก็เดินไปที่โซนอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเกี่ยวกับงานไฟฟ้านะครับก็ไปเจอหลอดไฟหลอดหนึ่งนะครับก็คือเป็นของยี่ห้อเลกิเซ่18 วัตต์ซึ่งตรงนี้นะครับ ข้อมูลที่แจ้งไว้ก็คือเขาบอกว่าปลอดภัยใช้ง่าย2แบบในหลอดเดียวกันก็คือหลอดนี้ออกแบบมาให้ใช้งานได้ทั้งรางที่เป็นแบบไฟเข้าทางเดียวและไฟเข้า2ทางใช้ common กันได้นะครับผมก็เลยซื้อมาเพื่อนำมา test เป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมในการเลือกซื้อนะครับและที่สำคัญต้องบอกท่านผู้ชมเลยนะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการโฆษณาขายสินค้าใดๆทั้งสิ้นเป็นการแนะนำเป็นการทดลองเพื่อให้ท่านผู้ชมนะครับเป็นเกร็ดความรู้ในการเลือกซื้อและใช้งานได้ถูกต้องนั่นเองนะครับนี่ถ้าดูจากตรงนี้นะข้างกล่องเขาจะเขียนรายละเอียดต่างๆไว้นะครับนี่ปลอดภัยใช้ง่าย2แบบในหลอดเดียวกันแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีวิธีการต่อใช้งานนะครับก็จะมีแจ้งไว้นะนี่สำหรับรางที่มีวงจรไฟเข้าทางเดียวนะครับให้ใส่หลอดขั้วด้านสีน้ำเงินหรือด้านที่มีโลโก้ของหลอดไฟ เข้ากับด้านที่จ่ายไฟเข้าของรางก็คืออันนี้เป็นรางขาหลอดนะครับตรงนี้คือจุดไฟเข้าสายไฟใช่ไหมเขาบอกว่า ให้หันขั้วสีน้ำเงินของหลอดไฟนี่นะครับแล้วก็หรือไม่ก็สังเกตตรงที่ มีโลโก้ของหลอดไฟนะครับก็คือด้านเดียวกันนั่นเองด้านสีน้ำเงิน ใส่เข้ากับจุดที่ไฟเข้าก็คือว่ามีสายไฟเข้าตรงนี้ใช่ไหมครับเราต้องหันขั้วสีน้ำเงินเข้าด้านนี้ในการ ใส่หลอดไฟนะครับข้อที่2เขาบอกว่าถ้าเป็น รางที่เป็นไฟเข้า2ทางสามารถใส่ขั้วด้านไหนก็ได้เข้านะครับจะใส่ด้านน้ำเงินเข้าตรงนี้ก็ได้หรือใส่ด้านนี้กลับด้านก็ได้นะครับเขาบอกไว้อย่างนั้นนะแล้วก็ข้อที่3คือ ในกรณีที่เราไม่รู้นะครับให้ใช้ไขควงเทสไฟตรวจสอบก่อนการติดตั้งสำหรับข้อนี้แหละครับที่ทำให้ผมยังไม่ค่อยมั่นใจนะครับว่า ถ้าเราไม่ได้ตรวจสอบนะครับใส่เข้าไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นจะเกิดการลัดวงจรหรือไม่หรือหลอดไฟแค่ไม่ติดเท่านั้นเองวันนี้ก็เลยจะมาทดลองให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันชัดเจนไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่า ถ้าเราใส่หลอดสลับขั้วกันนะครับระหว่างรางเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรจะเกิดการช็อตหรือไม่นะครับเพื่อให้เกิดความชัดเจนนั่นเองเดี๋ยวมาเลยครับครับผมทีนี้มาดูรางขาหลอดนะครับ รางหลอดรุ่นนี้นะครับผมได้ดัดแปลง Modify ให้สามารถใช้กับหลอดไฟได้ทั้ง2แบบก็คือเป็นหลอดไฟเข้าทางเดียวหรือ2ทางก็ได้นะครับนี่ใส่สวิตช์ไว้นะถ้าต้องการใส่หลอดไฟไฟเข้าทางเดียวผมก็ปรับมาด้านนี้นะครับตำแหน่ง1นะครับตำแหน่ง2คือไฟเข้า2ทางนั่นเองแบบนี้นะทีนี้ก็ก่อนที่จะทำการทดลองนะครับเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นของใหม่อยู่ผมก็จะมีชุดป้องกันนะครับเป็น circuit breaker นะ ต่อขั้วเบรกเกอร์ก่อนนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้เสียบปลั๊กมานะครับก็ ต่อสายให้เสร็จเรียบร้อยก่อน โอเค เดี๋ยวเริ่มเลยครับผม ก็ทีนี้ก็จะทดลองนะครับ ต่อไปยังหลอดไฟเข้าทางเดียวตามชนิดของหลอดก่อนนะครับผมปรับไปตำแหน่งหนึ่งนี่นะครับไฟเข้าทางเดียวนะแล้วก็ เขาบอกว่าถ้าเป็นหลอดไฟที่ต่อเข้ากับรางไฟเข้าทางเดียวให้หันขั้วสีน้ำเงินหรือไม่ก็โลโก้ของหลอดไฟเนี่ยไปยังจุดที่ขั้วสายไฟเข้านะครับก็ต่อเข้าไปเลยนะ วิธีการก็ง่ายๆก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลยเห็นไหมขั้วน้ำเงินไปยังจุดที่สายไฟเข้าก็คือ ไฟเข้าทางเดียวนั่นเองครับหมุนหลอดไฟ เท่านี้นะครับนะผมปรับไปที่รางไฟเข้าทางเดียวแล้วนะครับตรงนี้ตรงชนิดกันนะทีนี้ก็ ผมเสียบปลั๊กจ่ายไฟเลยนะ โอเคนะครับพร้อมแล้วนะจ่ายไฟมาเรียบร้อยผมเปิดสวิตช์เลยนะครับกดสวิตช์ อ่ะ คือตอนนี้หลอดไฟติดแล้วนะครับนี่เปิดปิด โอเคทีนี้ผมก็ จะสลับกันนะครับเขาบอกว่าถ้าเป็นรางที่ไฟเข้า2ทางเนี่ยสามารถสลับขั้วด้านไหนก็ได้นะครับโอเคนี่นะครับปิดสวิตช์แล้วนะหมุนหลอดออกก่อน นี่ ทีนี้ก็ ปรับไปยัง ไฟเข้า2ทางนะครับสำหรับรางนะผมปรับไปตำแหน่งนี้แล้วนี่ก็ใส่ในตำแหน่งเดิมนะครับเขาบอกว่าใส่ด้านไหนก็ได้ นี่ ใส่เข้าไปหมุนหลอดครับ นี่ นะครับหมุนหลอดตอนนี้คือเป็นรางไฟเข้า2ทางบ้างนะครับแต่ก็ขั้วไฟเข้าทางเดียวอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเมื่อกี้นะครับก็ ลองเลยครับผมเปิดดูนะ นี่หลอดติดนะครับโอเค ทีนี้ลองสลับนะครับสลับกันบ้างเพราะปกติแล้วถ้าสลับกันเนี่ยคือช็อตทันทีนะครับถ้าเป็นรุ่นทั่วไปนะโอเคนะครับนี่ เอาขั้วสีน้ำเงินสลับกันแล้วไปทางนี้บ้าง นะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้เรามาลุ้นกัน นะครับ เปิดเลยนะครับ หลอดติดสว่างเช่นเดียวกันนะครับไม่เกิดการลัดวงจร นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่า ไฟเข้าทางเดียวบ้างไอ้ตัวนี้อันตรายเหมือนกันนะครับ ผมปรับสวิตช์เลยนะเพราะปกติถ้ารางที่เป็นไฟเข้าทางเดียวเนี่ยถ้านำหลอดไฟเข้า2ทางมามันจะเกิดการลัดวงจรหรือช็อตทันทีนะครับถ้าเป็นรุ่นทั่วไปนะโอเคทีนี้เรามาดูก็เปิดสวิตช์เลยนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเมื่อกี้เกิดการช็อตนะครับช็อตทันทีเลยนะสังเกตว่าเบรกเกอร์จะตัดการทำงานเลยนะครับเบรกเกอร์ทิปนะครับเบรกเกอร์ทิปนะผม ปิดสวิตช์ไว้ก่อนนะครับนี่นะเมื่อกี้เบรกเกอร์ทิป นี่เมื่อกี้คือ on แบบนี้นะครับเวลาผมเปิดไป เบรกเกอร์ตัดการทำงานลงแบบนี้นะครับก็คือเกิดการช็อตนั่นเองทีนี้ผมจะสรุปให้ท่านผู้ชมนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็คือว่าหลอดไฟหลอดนี้สามารถใช้กับรางทั้งสองแบบได้นะครับถ้าเป็นรางที่ไฟเข้าสองทางเนี่ยท่านผู้ชมจะสลับหลอดเนี่ยครับ จะสลับด้านไหนก็ได้จะไม่มีผลต่อการใช้งานเลยไฟหลอดไฟติดปกติทุกอย่างแต่ถ้ารางที่เป็นไฟเข้าทางเดียวนะครับหรือรางที่ติดมากับหลอดตรงนี้ก็ตามนะครับเราจะต้องใส่ให้ถูกขั้วเท่านั้น นี่นะถ้าเป็นรางไฟเข้าทางเดียวนะครับต้องใส่ขั้วหลอดให้ตรงนะครับถ้าสลับกันจะเกิดการลัดวงจรเหมือนเมื่อกี้นะครับทันทีนะครับหลอดนึงนี้คือนี่แบบนี้นะออกแบบมาให้ใช้ได้กับทั้งสองรางก็จริงแต่ว่าจะต้อง ใส่ให้ตรงด้านใส่ให้ตรงขั้วนั่นเองนะครับทีนี้ก็มาดูก่อนนะว่าเมื่อกี้ที่มันช็อตไปนะครับหลอดไฟจะเสียหรือไม่เพราะว่าตรงนี้เบรกเกอร์ตัดการทำงานนะครับลองดู อ่ะ อันนี้ไฟเข้ารางไฟเข้าทางเดียวนะครับตำแหน่งหนึ่งนี่ผมก็ใส่ให้ตรงตำแหน่งเดิมดูว่าหลอดไฟเสียหรือไม่ เบรกเกอร์จะตัดการทำงานได้ทันหรือไม่นะครับโอเคนี่ นะครับ on เบรกเกอร์แล้วก็ เสียบปลั๊ก นะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ นี่ นะครับ โชคดีที่ว่า หลอดไฟไม่เสียนะครับ หลอดไฟไม่เสียนะ เปิดสวิตช์นะครับนี่หลอดไฟไม่เสียนะ แล้วเปิด หลอดติดนะครับ จะลองเปิดไป ปรับรางไปที่ไฟเข้า2ทาง ไม่ติดนะครับ อันนี้ ตำแหน่งหนึ่งปรับไฟติดนะครับ ถ้าแบบนี้ก็แสดงว่าตอนที่ใส่ขั้วหลอดแล้วมันเกิดการช็อตตรงเมื่อกี้นะครับ ไอ้วงจรภายในที่จ่ายให้หลอดชุดนี้นะครับ ไม่เป็นปัญหา นี่นะครับ แต่เป็นปัญหาที่ ไอ้ขั้วด้านนี้ที่เขาออกแบบมาภายในอาจจะมีตัวฟิวส์นะครับ หรือไม่ก็ตัว R ฟิวส์ ตรงนี้ขั้วหลอดตรงนี้มันไม่ถึงกัน แสดงว่าชุดด้านในขั้วหลอดตรงนี้มันขาดมันเสียไปแล้ว สรุปก็คือว่า ถ้าเป็นหลอดรุ่นนี้นะครับ ถ้าเราใส่ผิดขั้วแล้วเกิดการช็อตเนี่ย มันจะต้องใช้เข้ากับ รางไฟเข้าทางเดียวเท่านั้น ตอนนี้คือเหลือเฉพาะฟังก์ชันเดียวนั่นเอง ประมาณนี้ครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นการทดลองให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ไม่ควรไปทำตามนะ เพราะตรงนี้ผมใช้เบรกเกอร์ที่มีพิกัดกระแสต่ำมากนะครับ ก็คือพิกัด 2 แอมป์นะครับทำให้ตัดการทำงานด้วย ถ้าใช้เบรกเกอร์ทั่วไปเนี่ยนะครับ อาจจะเกิดการลัดวงจรหรือช็อตที่รุนแรงกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือต้องมีอุปกรณ์ป้องกันให้ดีในการทดลองนั่นเอง ประมาณนี้ครับผม ครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ การทดลองตรงนี้นะครับ สรุปก็คือว่าถ้าเราซื้อหลอดไฟ รุ่นนี้นะครับ ที่แบบว่าใช้งานได้ทั้ง2แบบคือไฟเข้าทางเดียวและ2ทางนะครับ แต่ว่า ถ้าเราซื้อมากับพร้อมกับรางเลยนะครับ จะต้องใส่ให้ตรงรุ่นก็คือว่าให้หันขั้วสีน้ำเงิน หรือด้านที่มีโลโก้ของหลอดไฟ ใส่ขั้วที่จุดไฟเข้าหรือสายไฟเข้านะครับ ตรงนี้คือสำคัญมากต้องใส่ให้ตรงด้านให้ตรงขั้วไม่งั้นจะเกิดการลัดวงจรเหมือนการทดลองเมื่อกี้ แต่ถ้าเป็นรางที่เป็นไฟเข้า2ทาง ท่านผู้ชมสามารถสลับ เอาหลอดขั้วด้านไหนเข้าได้เลยนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งาน แต่ถ้านำไปใส่กับรางรุ่นเก่าที่เป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์มีบัลลาสต์และสตาร์เตอร์ ก็สามารถใส่เข้าไปได้เลย เพียงแค่ถอดสตาร์เตอร์ออกก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนี่นะครับสำหรับการทดลอง และคลิปต่อไปนะผมจะทดลอง ถอดตรงขั้วตรงนี้นะที่มันเกิดการลัดวงจร ตรงนี้นะครับว่าจะสามารถซ่อมให้สามารถกลับคืนมาใช้งานได้เหมือนเดิมหรือไม่ก็คือให้คุณสมบัติมันเป็นทั้งสองแบบได้หรือไม่นะครับ ก็ลองชมในคลิปต่อไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัยตรงจุดไหน สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบทุกคำถาม วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ